ข้าวมังอกมังอย่าโทษกันนะครับ <laughs> เพราะว่า3 ปีเลยครับผม นี่ผม พูดความจริงเลยครับผมไม่ได้โกหกมีความถนัดแมคโครเลยนะครับ กลับไปกรีดมีดธรรมดาก็ กรีดได้นะครับ แต่ว่าเราจะ มันจะกรีดยากสักนิดนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ จะมาทำคลิปนะครับ ทำคลิป ก็มีเพื่อนๆข้อกันมานะครับ เพื่อนๆพี่ๆข้อกันมานะครับ ว่าทำไมกรีดแต่แมคโครนะครับ ลองกรีดมีดธรรมดาดูหน่อยนะครับ ว่ากรีดได้ไหม ซึ่งว่าผีคนหนึ่งว่ามีดคอสั้นคอยาวนะครับผมว่ามีความแตกต่างกันยังไงก็พอดีเลยนะครับ ประจวบเหมาะพอดีนะครับ เพราะว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดของผมนะครับ ผมไม่ได้ใช้งานเลยผมก็ มีพอดีนะครับ ก็นี่แมคโคร เล่มนี้นะครับดูนะครับมีดนี้ ผมต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้กรีดมีดธรรมดามา3 ปีเลยนะครับผม อันนี้แร่งตรงๆเลยนะครับ ไม่ได้เป็นการโกหกนะครับ3 ปีแล้วนะครับ3 ปีแล้ว ไม่ได้กรีดมีดธรรมดานะครับกรีดแต่แมคโครนะครับ ตอนนี้ ช่วงที่ฮัดกรีดก็กรีดมีดธรรมดาเลยนะครับ กรีดมีดธรรมดามาตลอดแต่พอได้มาลงแมคโครนะครับเพราะว่าเราเริ่มเข้ามือแล้วก็กลับไปกรีดมีดธรรมดาก็ยับจะกรีดยากนะครับผม ก็ได้นี่นะครับ ก็ ที่ผีแก มาคอมเมนต์ว่ากรีดมีดธรรมดาดูน้อยนะครับซึ่งมีดคอสั้นคอยาวนะครับ นี่เล่มนี้เป็นมีดคอยาวนะครับมีดของโพนะครับ ผมเอามาลองตัดดูนะครับ มีดของโพ ทีนี้แมคโครนะคอมันจะสั้นกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบให้ดูนะครับ <coughs> ข้อเท้านะครับ นี่นะครับ อันนั้นมันจะยาวกว่านะครับ ข้อด้ามเท้านะครับ มันจะยาวกว่า มาครับมาลองกรีดกันดูเลยนะครับ <laughs> ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าผมจะกลับไปกรีดได้ไหมนะครับเพราะผมไม่ได้กรีดมีดธรรมดามา3 ปีเลยนะครับซึ่งมีด การเตงก็ พอจะเตงไม่เหมือนผมนะครับ พอแกจะเตงนอมีดนะครับดูนะครับ นี่มีดผมยังไม่ได้กรีดนะครับหลับมาเมื่อวานเลยนะครับ หลับมาเมื่อวาน พอแกจะ เตงนอมีดนะครับ เอียงข้าวไปด้านพุงนะครับเอียงข้าวไปด้านพุง มันจะ พอแกจะเตงพิษกับผมนะครับ ผมจะเตง หลายครั้งพุงตรงนี้เข้าไปเลยก่อนนะครับ ผมจะเตงหลายครั้งนอมีดตรงนี้เข้าลงไปอีกนะครับ แต่พอแกจะเอียงนะครับดูนะครับ นี่มีตั้งตรงนะครับ นอมันจะเอียงเข้าด้านในนะครับของผมนะครับ นอจะเอียงเข้าพุงมีดนะครับ ผมก็ไม่ได้กรีดมา3 ปีแล้วนะครับ พี่ทั้งสองท่านเลยนะครับ ที่ว่ามีดคอยาวนะครับ นี่ผมจะมาบอกความรู้สึกที่ว่าผมกรีดมีดคอยาวนะครับ ผมก็ไม่ค่อยกรีดนะครับ มีดนี้ ผมกรีดคอปกติมาแต่ตลอดนะครับ ครั้งแรกใน 3 ปีครับผม ผมไม่ได้กรีดมีดแบบนี้มาเป็น 3 ปีแล้ว ขี้น้ำหนาต้องลอกก่อนนะครับ เข้ามั่งออกมั่งอย่าโทษกันนะครับ <laughs> เพราะว่า 3 ปีเลยครับผม นี่ผมพูดความจริงเลยครับผม ไม่ได้โกหก พอกรีดมีความถนัดแมคโครเลยนะครับ กลับไปกรีดมีดธรรมดาก็กรีดได้นะครับ แต่ว่าเราจะ มันจะกรีดยากสักนิดนะครับ พอแกแต่งนะครับ แต่งไม่เหมือนผมด้วยนะครับ เพราะแต่ละคนจะแต่งมีดไม่เหมือนกันนะครับ รูปทรง เหมาะลงเยอะนะครับ เหมาะน้ำค้างเยอะ ยางช่วงนี้ก็ไม่ได้กรีดต่อเนื่องเลยนะครับ ฝนตก ตกบ่อย แต่ความรู้สึกผมนะครับ มีดคอยาวกับคอสั้นแตกต่างกันยังไง ผมว่าการกรีดมันไม่แตกต่างนะครับ เพียงแต่ว่าคอยาวนี่ พี่ลองนึกดูนะครับ พอเราตั้งมีดมันจะกดมาสูงกว่านะครับ เราจะยกมีดสูงกว่านะครับ แต่ที่ผมถามพ่อนะครับ ผมก็ไม่เคยกรีดคอ ผมไม่เคยกรีดคอยาวนะครับ มีด กรีดคอปกตินะครับ พ่อแกว่ากรีดไปนานๆ นะครับ พ่อแกก็กรีดยางมาหลายปีมากนะครับผม ความรู้สึกแก แกบอกว่า กรีดไปนานๆมันปวดข้อมือนะครับ ปวดมือนะครับ ปวดมือด้วยแคทคอมือนะครับแคทมือ ปกติผมคิดกับผมบอกว่าถึงผมว่ามันก็กรีดเหมือนคอสั้นนะครับ กรีดไกลๆครับผม เพียงแต่ว่าเราต้องยกมีดการซอยแล้วเราต้องยกให้มันสูงกว่านะครับเพราะว่า คอมันยาว ครั้งแรกในรอบ3 ปีนะครับ กลับมากรีดมีดธรรมดานี่นะครับ เพราะว่าพี่แกขอมาว่ากรีดมีดธรรมดาดูนะครับ ว่าทำไมกรีดแต่มีดแมคโครลองกรีดมีดธรรมดาดูหน่อยนะครับ กรีดได้นะครับแต่มันดูแปลกๆนะครับ <laughs> ว่าผมมัน คุ้นชินกับแมคโครเสียแล้วนะครับ โม่มานะครับน้ำค้างหมัก ย่อยลงมันฝนตกเลยนะครับ พี่ก็ไม่ได้กินหน้ามากนะครับพี่ บางนะครับพอทอดออกมาเป็นชิ้นๆ นี่แถวแฟน เดี๋ยววันหลังผมจะมา แฟนคนถ่ายคลิปนะครับ ก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ มือใหม่ กรีดยางมา 2 ปีเลยนะครับ 2 ปี ก็กรีดได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าผมต้องมากรีดสลับนะครับ ครึ่งปีจะสลับแถวกันครั้งนะครับ หรือว่าปีละครั้งนะครับ สลับแถว เพราะว่าบางต้นที่หน้ามันเบี้ยวไปเบี้ยวมาที่นั่นนะครับ กรีดสองคนนะครับ เพราะว่าแฟนเป็นมือใหม่นะครับ กรีดอาจจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา ผมก็ต้องมาแก้แล้วนะครับ เพราะว่าต้องสลับไปสลับมานะครับ ครับนะครับ นี่นะครับ มีด ความรู้สึกผมนะครับ มีดคอยาว ผมว่ากรีดไม่แตกต่างจากคอสั้นนะครับ ไม่แตกต่างกัน แต่พอกรีดไปนานๆ นะครับ ถ้ากรีดไปนานๆ นานๆ ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าที่พ่อกรีดอยู่แกบอกว่า กรีดไปนานๆ มันปวดข้อมือนะครับ ปวดมือหรือว่าเคล็ดข้อมือนะครับ นี่ผมก็ลองเอามากรีดดูนะครับ เพราะว่าไม่ใช่มีดผมนะครับ นี่ มีดอาจจะกรีดดูเก้ๆ กังๆ สักนิดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้กรีดมา 3 ปีเลยครับผม อันนี้ผมพูดความจริงเลยครับว่า ผมไปตัดแมคโครถึงกลับมากรีดมีดธรรมดา มันไม่เข้ามือครับผม ไม่เข้ามือ แมคโครมันจะกดหน้ายางดีกว่านะครับ กดการเข้าโค้งเข้าไรนะครับ การเข้าโค้งหรือว่าภาษาใต้นั่นคือขอดนะครับ ขอดน้ำยาง ไอ้จิกเข้าโค้ง เข้าโค้งจิกน้ำยางจิกไรนะครับ ตั้งหัวตั้งท้ายมันจะตั้งง่ายกว่ามีดธรรมดานะครับ สำหรับผมนะครับ นี่นะครับ สำหรับผมนะครับ ที่ผมไม่กลับไปกรีดมีดธรรมดาเลยนะครับ เพราะว่าสาเหตุนี้นะครับ การเข้าโค้งมันง่ายกว่านะครับ แมคโครนะครับ ถ้ากรีดยางเปลือกซ้ำ ยางที่มันเป็นตุ่มเป็นไรนะครับ การหลบหลีกไร หลบหลีกตุ่มมันจะง่ายกว่านะครับ สำหรับผมนะครับ อันนี้ ครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ นั่นนะครับ ที่พี่เห็นว่า ไอ้ที่พี่ก็มาขอนะครับ สองท่านนะครับ ก็มีดคอสั้นคอยาวแตกต่างกันยังไงนะครับ แตกต่างกันยังไง ผมก็บอกไม่ได้นะครับ ว่า ผมก็บอกที่ว่าผลชัดเจนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยกรีดมีดคอยาวนะครับ นี่มีดพ่อเดี๋ยวผมเอามาดูนะครับ แต่พ่อว่ากรีดไปนานๆ แกปวดข้อมือนะครับ แต่ก็อยู่กับความถนัดความชอบของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็บอกไม่ได้ครับผมว่าข้อดีข้อเสียมันยังไงนะครับ แต่ที่พ่อบอกว่านะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ว่าแกกรีดไปนานๆ แกปวดข้อมือนะครับ ครับ ว่าคอสั้น ครับ ก็ คลิปหน้าเดี๋ยว ผมจะมา กรีดแถวแฟนนะครับเพราะแฟนจะกรีดหน้านะครับหน้านี้มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธี แก้หน้ายางนะครับแก้หน้ายางพอแฟน หญิงกรีดนะครับหน้ากำลังมันจะห้อยลงเรื่อยๆนะครับ ผมก็ต้องมาสลับนะครับ ผมบางแฟนบ้างนะครับกรีดหน้ายางมันกรีดแถวไก่แถวมันนะครับ เพราะว่าผมต้องมาแต่งหน้ายางให้นะครับเพราะว่าแฟนมือไม่เหมือนกันครับผมมือไม่ เราก็ต้อง นั่นนะครับมันที่ผมพูดในคลิปก่อนก็ ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่ทองโผทองแม่นะครับของวันนี้มันต้องฝึกฝนนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีแก้หน้ายางนะครับหน้ายางแต่ว่าหน้าหลังมันห้อยเกินไปนะครับ แก้ยังไงนะครับ ครับก็วันนี้ ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่รับชม